ผมคิดว่ายัง มันถ้าจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะต้องมีอีกหลายเหตุการณ์ที่เข้ามาเนี่ยแล้วมันมีลักษณะที่มันไปเกี่ยวข้องกับประเทศโน้นประเทศนี้อะไรต่างๆแต่ว่าในชั้นนี้นะฮะภายในเดือนสองเดือนอะไรเนี่ยผมคิดว่ายังไม่ไปถึงขั้นที่จะเป็น regional war ยังไม่ถึงอย่างนั้น ตะวันตกเนี่ยและรวมไปถึงอิสราเอลเขาคงหวังว่าการเมืองในอิหร่านนี่อาจจะเปลี่ยนแต่พอเกิดเหตุการณ์ที่โดนโจมตีแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยจากอิสราเอลและอยู่ดีๆก็ไปสังหารระดับผู้นำเนี่ยทางการทหารเนี่ยมันจะยิ่งทำให้ประชาชนเนี่ยมีความรู้สึกรักชาติแล้วก็ต้องการที่จะต่อสู้เนี่ยหนักแน่นขึ้นถ้าถึงยกสองแล้วยังไม่มีดุลที่มันอยู่นิ่งเนี่ยนะฮะมันยังพยายาม จะปราบกันเนี่ยมันก็จะกลายเป็นการสู้รบในระดับใหญ่ขึ้นแล้วพอมันเกิดขึ้นอย่างนั้นเนี่ยนะมันก็จะกลายเป็นดอลลาร์เนี่ยมันจะเหมือนกับว่ายืนอยู่บนบันไดเลื่อนขาลงพอดอลลาร์ลงมันก็กลายเป็นทองคำนะมีโอกาสที่จะสูงขึ้นบางคนอาจจะบอกเลยบอกไม่ใช่เฉพาะทองคำอาจจะไปถึงบิตคอยน์อะไรต่างๆนี้ด้วย
Follow the money.
จุดที่เป็นจุดตัดสินใจในอนาคตข้างหน้านี้ก่อนนะคะว่าเหตุการณ์จะลุกลามหรือเปล่าอย่างที่อาจารย์บอกนะคะมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่านะคะเพราะว่าจะเป็นตัวยกระดับอย่างมีนัยสำคัญนะคะฝั่งของอเมริกาอีกด้านหนึ่งนะคะที่อาจารย์ได้ระบุถึงก่อนหน้านี้นะคะก็คือรัสเซียนี่มีสงครามที่ยังต้องสู้รบปรบมือกับยูเครนอยู่นะคะแต่ว่าก็ดูเป็นพันธมิตรที่แนบแน่นกับอิหร่านมากนะคะอาจารย์มองว่าอิหร่านกับรัสเซียจะมีความร่วมมือกันหรือเปล่าในปฏิบัติการที่ต่อสู้กับอิสราเอลรอบนี้และถ้ารัสเซียเข้านะคะรวมไปถึงพันธมิตรของรัสเซียต่อเนื่องไปอีกนะคะจีนเกาหลีเหนือเป็นไปได้หรือเปล่าและมันจะทำให้เหตุการณ์ยกระดับไปถึงไหนคะ
ผมคิดว่ารอบนี้ รัสเซียเนี่ยคงไม่ คือการที่จะมาช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยทำไม่ได้อยู่แล้วนะ มันจะเป็นการ ลากตัวเองเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับสงครามที่ดูแล้วเนี่ยขณะนี้รัสเซียเองเนี่ย ไอ้ปัญหาที่อยู่ต่อหน้าเขาเนี่ยในยูเครนเนี่ยมันก็หนักอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ผมว่าเขาจะระมัดระวัง จีนเอง จะเป็นประเทศที่เขามีนโยบายไม่เข้าไปวุ่นวายกับสถานการณ์การสู้รบ ในลักษณะแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนนี้ สิ่งที่เกี่ยวข้องผมคิดว่ามันจะมาอาจจะเป็นรอบหลังคือผมกำลังมองนะคือดูจากประวัติเนี่ยของการพัฒนา เหตุการณ์เนี่ยในโลกเนี่ยไปสู่สงครามขนาดใหญ่สงครามโลกครั้งที่1แล้วก็ครั้งที่2เราก็มองย้อนกลับไปเนี่ยนะก่อนที่จะเกิดสงครามเนี่ยมันจะมีการสะสมเหตุการณ์กระทบกันไปกระทบกันมานะฮะนะ หลายปีนะหลายปีกว่าจะขึ้นไปแล้วในที่สุดเนี่ยออกมาเนี่ยเป็นการประกาศสงครามอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นเนี่ย รอบนี้นะฮะ การสู้รบกันเนี่ยแล้วก็เน้นเข้าไปในเรื่องของ โรงพัฒนานิวเคลียร์ของอิหร่านเนี่ย ผมคิดว่าอาจจะเป็นแค่รอบแรกนะอาจจะเป็นยกแรก แล้วยกเนี่ยอาจจะใช้เวลาไม่รู้อาจจะเป็นเดือนสองเดือนเนี่ยก็หลังจากนั้นอาจจะมีการเจรจาอาจจะเป็นไปได้ว่ารัสเซียเข้ามานะแล้วก็ทำให้มันทุกอย่างมันคลาย แต่ผมกำลังเดาว่ามันจะเกิดยกสอง นะแล้วยกสองเนี่ยเวลาเนี้ยเห็นแววคร่าวๆแล้ว คืออยู่ดีล่าสุดเนี่ยภายในไม่นานมาเนี่ยอิหร่านเนี่ยเขาไปเซ็นสัญญา กับทางรัสเซีย ให้มาสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ สร้างในอิหร่านเนี่ย8 โรง 8 โรงนะฮะ เยอะนะและเราเคยเห็นแล้วเนี่ยว่าในอดีตเนี่ย
ค่ะ
เวลามีการสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ย อิสราเอลในบอมหมดเลย เพราะอะไรอิสราเอลในตอนเริ่มต้นเนี่ยนะฮะเขาก็ไม่ได้ประกาศว่าเขาจะพัฒนาไอ้ระเบิดนิวเคลียร์เขาก็เอาไอ้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์มาบังหน้าเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเมื่อไหร่เนี่ยเดินหน้าไปเนี่ยถึงขั้นที่ รัสเซียเข้ามาแล้วมาเริ่มสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยอิสราเอลจะอยู่ไม่สุขเลย แล้วมันจะเหมือนกับโดนสนุกอ่ะเพราะว่าถ้าไปบอม แล้วไปทำให้ไอ้เจ้าหน้าที่รัสเซียที่เข้ามาเนี่ยนะฮะเสียหายเนี่ยมันก็เป็นการเปิดศึกกับรัสเซียโดยตรง นี่นอกเหนือจากนั้นอีกเนี่ยนะฮะ ผมกำลังมองว่าในอนาคตเนี่ยอิหร่านเนี่ยเขาคงจะรู้แล้วว่าวิธีการเนี่ยที่จะป้องกันเนี่ย อิสราเอลเนี่ยเข้ามาเนี่ยยุ่มย่ามกับอิหร่านเนี่ยนะโดยเครื่องบินเนี่ย คือเขาต้องทำลาย ไอ้เครื่องบินที่เติมน้ำมัน นะแล้วตอนนี้ปัญหาเวลานี้คือ เครื่องบินของอิหร่านเนี่ยที่จะบินออกไปเนี่ยแล้วจะไปทำลาย ไอ้เครื่องบินที่เติมน้ำมันเนี่ยมันยังไปแล้วไปไม่ถึง นะ แต่ถ้าเราดูไอ้ตัวอย่างการสู้รบระหว่างปากีสถานกับอินเดีย เราจะเห็นนะว่าอินเดียเนี่ยเขาใช้เครื่องบินรบเนี่ยของฝรั่งเศส ระยะที่เขาใช้ไอ้เรดาร์เนี่ยแล้วจับ เครื่องบินเนี่ยของศัตรูเนี่ยมันใกล้ไม่ถึง100 กิโลเมตร แต่ไอ้เครื่องบินเนี่ยของจีนเนี่ยที่ปากีสถานใช้เนี่ย จับเครื่องบินของศัตรูเนี่ยนะฮะ150 กิโลเมตรได้เลย แล้ว โมเดลเนี่ยที่ ข้อมูลออกมาเนี่ยคือว่าโมเดล ที่ กองทัพจีนเนี่ยใช้เนี่ยโน่นเลยไปได้ถึง300 กิโลเมตรอันนี้ไกลมากเลย นะฮะแล้วไอ้ตัวเป้าเนี่ยนะฮะขยับไม่ออกเพราะว่าพอมีการปล่อยจรวดกลางอากาศไปแล้ว มันวิ่งเข้าไปหาเองเลยนะฮะ ตรงนี้เองแหละถ้าหากว่าวันหนึ่งนะฮะอิหร่านเนี่ยนะฮะ สร้างสัมพันธ์กับจีนเพิ่มขึ้นแล้ว มีการซื้อเครื่องบินของจีนเอาเข้ามาแล้ว มาโค่นไอ้ตัวไอ้เรือบินที่ลอยลำเนี่ยนะเติมน้ำมันได้ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยผมว่าโอกาสที่อิสราเอลเนี่ยจะเอาเครื่องบินเนี่ยเข้าไปจนถึงอิหร่านได้เนี่ยจะลดลงไปฮวบเลย ดุลอำนาจเนี่ยถ้าออกมาเนี่ยหลังจากยกนี้ไปแล้วเนี่ยแล้วเกิดมันเป็นยกสองเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าดุลอำนาจทางฝั่งอิหร่านมันก็จะยกสูงขึ้นมันจะเข้มข้นขึ้นมันก็เยอะเลยว่าถ้าถึงยกสองแล้วยังไม่มีดุลที่มันอยู่นิ่งเนี่ยนะฮะมันยังพยายาม จะปราบกันเนี่ยมันก็จะกลายเป็นการสู้รบในระดับใหญ่ขึ้นเลย
ค่ะ ยิ่งล่าสุดนะคะที่ทาง ผู้นำของตุรกีนะคะก็มีความพยายามในการที่จะหารือกันกับ ทั้งจอร์แดนทั้งอียิปต์นะคะเพื่อที่จะพยายามแก้ไขปัญหานี้นะคะแต่ก็โจมตีไปที่อิสราเอลโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้นำอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูเนี่ยว่าต้องการที่จะทำให้ภูมิภาคนี้นั้นลุกเป็นไฟเพราะว่ามาโจมตีอิหร่านช่วงนี้ทำให้เกิดการ ถอยหรือว่าถอนตัวออกจากการเจรจานิวเคลียร์ซึ่งควรที่จะต้องเกิดขึ้นวันนี้นะคะภูมิภาคในโลกอาหรับเนี่ยก็ดูเริ่มมีปฏิกิริยาเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะอาจารย์ธีรชัยมองปฏิกิริยาของโลกอาหรับยังไงความเสี่ยงที่ภูมิภาคนี้จะลุกเป็นไฟอย่างที่ทางผู้นำตุรกีพูดถึงค่ะอาจารย์
ผมคิดว่ายัง มันถ้าจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะต้องมีอีกหลายเหตุการณ์ที่เข้ามาเนี่ยแล้วมัน เรียกว่า มีลักษณะที่มันไปเกี่ยวข้องกับประเทศโน้นประเทศนี้อะไรต่างๆแต่ว่าในชั้นนี้นะฮะ ภายในเดือนสองเดือนอะไรเนี่ยผมคิดว่ายังไม่ไปถึงขั้นที่จะเป็น regional war ยังไม่ถึงอย่างนั้นเลย
ค่ะ สุดท้ายนะคะอาจารย์ ธีรชัยอ่านสถานการณ์ในช่วงต่อไปนี้อย่างไรคะโลกต้องเตรียมตัวอะไรบ้างในสงครามครั้งนี้นะคะนอกจากปฏิบัติการที่อิสราเอลบอกว่าจะโจมตีในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ผลิตนิวเคลียร์แล้วก็อิหร่านตอบโต้กันเนี่ยมันจะไปไกลมากกว่านั้นหรือเปล่ามันจะกลายเป็นเรื่องของระบบการเมืองการปกครองของอิหร่านหรือไม่นะคะคือถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยการสู้รบกัน ไม่น่าจะจบในระยะสั้น แน่นอนค่ะอาจารย์ค่ะ
คือมีนักวิเคราะห์ตะวันตกเนี่ยนะฮะเขา เดาได้แล้วเขาบอกว่าคาดหวังว่าทางตะวันตกเนี่ยและรวมไปถึงอิสราเอลเนี่ยเขาคงหวังว่าการเมืองในอิหร่านนี่อาจจะเปลี่ยน ไอ้ตัว ผู้นำ ปัจจุบันเนี่ยนะอาจจะถึงจุดหนึ่งเนี่ย การเลือกตั้งเนี่ยคนอาจจะไม่เอาแต่พอเกิดเหตุการณ์ที่โดนโจมตีนะฮะแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย จากอิสราเอลแล้วอยู่ดีๆก็ ไปสังหารระดับผู้นำเนี่ยทางการทหารเนี่ยนะได้ทีเดียวหลายคนอย่างนี้เนี่ยมันจะยิ่งทำให้ประชาชนเนี่ยนะ มี มีความรู้สึกรักชาติเนี่ยแล้วก็ต้องการที่จะต่อสู้เนี่ยหนักแน่นขึ้น ไอ้ตรงนี้เนี่ยนะฮะมันมีข้อวิจารณ์นะ ว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยสหรัฐเนี่ยนะฮะการที่ชวนอิหร่านเนี่ยให้มาเนี่ยแล้วมาพูดคุยมาเจรจาเนี่ยมันเป็นขบวนการในการหลอกให้ตายใจหรือเปล่า นะเพราะว่าเขามีกำหนดจะคุยกันเนี่ยเป็นครั้งที่6เนี่ยนะฮะหรือครั้งที่5เนี่ยผมจำไม่ได้วันอาทิตย์วันเนี้ยนะฮะ
วันนี้ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุยกันแล้วไม่ได้เรื่องเนี่ยนะหลังจากนั้นเนี่ยจะบอกว่าเอาละถ้าอย่างนี้มาคุยไม่ยอมจบดีอันนั้นเนี่ยผมว่ายังมีลักษณะเป็นสุภาพบุรุษกว่า <laughs> อันนี้คือเอาที่เผลอเลยเอาในจังหวะที่เหมือนกับว่าเขาเองไม่ได้นึกเลยนะฮะว่าจะเกิดมันเลยกลายเป็นไอ้พวกไอ้ผู้นำทางการทหารไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้ป้องกันตัวไม่ได้ระมัดระวัง
ค่ะ
แล้วนอกจากนี้อีกก็กลายเป็นว่าทางอิสราเอลเนี่ยชำนาญมากในการเอาคนเข้าไปฝังตัว นะฮะแล้วสามารถทำโน่นทำนี่ได้ภายในอิหร่านเองเนี่ยโอ้ยตรงนี้นะฮะ เป็นปัญหาที่ผมว่าไปแล้วเนี่ยคนอิหร่านเนี่ยจะมีความรู้สึกเหมือนกับถูกตบหน้าทีทางขวาทีตบหน้าทางซ้ายที มาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยกลายเป็นว่าแทนที่จะอยากเปลี่ยนไอ้ตัวเรจีมอยากจะเปลี่ยนผู้นำเนี่ยจากคณะปัจจุบันอาจจะกลายเป็นต้องเหนียวแน่นแล้วก็ประคองนะฮะอยู่กับชุดปัจจุบันเนี่ยไปพลางก่อน
ค่ะ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะคะในช่วงท้ายนะคะมีการรายงานเรื่องราคาทองคำเหมือนกันนะคะอาจารย์คือนอกจากน้ำมันขึ้นเนี่ยทองคำในฐานะที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนี้ราคาปรับตัวขึ้นมามากนะคะ2วันมากกว่า100เหรียญล่าสุดราคา ทองคำในตลาดฟิวเจอร์สก็ขึ้นมา50กว่าเหรียญนะคะก็ทำให้ Goldman Sachs นี้ออกมาคาดการณ์ว่าราคาน้ำมันนี้ราคาทองคำนี้อาจจะไปได้ถึงประมาณ 4,000 ดอลลาร์ก็เป็นไปได้นะคะในอนาคตถ้าเกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้นมาจริงๆนะคะขออภัยเป็น forecast ของทาง Bank of America นะคะ เรื่องของทองคำนี้พอขึ้นมาทีไรนะคะก็ทำให้เกิดคำถามว่าหรือประเทศชาติเราต้องมีทองคำมากขึ้นนะคะจะต้องมีการปรับเปลี่ยนมาถือทองคำมากขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าโลกชักจะวิกฤตมากขึ้นเรื่อยๆนะคะอาจารย์ธีรชัยในมุมมองนะคะทั้ง เคยทำงานฝั่งแบงก์ชาติด้วยเคยทำงานด้านฝั่งของคลังด้วยนะคะการลงทุนก็ด้วยนะคะ สินทรัพย์อย่างทองคำเนี่ยประเทศเราควรมีมากขึ้นหรือเปล่าในช่วงวิกฤตเช่นนี้ค่ะอาจารย์
ผมว่าควรมีก่อนช่วงวิกฤตเอาจริงๆเข้าเนี่ยวันก่อนเนี่ยอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์นะฮะ มายกประเด็นกับผมว่าไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยกลายเป็นว่าอเมริกาไอ้ทาง แบงก์ชาติของเราเอง ยังเอาทุนสำรองเนี่ย ไปลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ย เพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆเลย ซึ่ง มองดูไปแล้วเนี่ยอนาคตข้างหน้าเนี่ยนะดอลลาร์เนี่ยมันอ่อนลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ ความน่าสนใจเนี่ยที่จะไปลงในสกุลดอลลาร์ และเป็นพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยน่าจะน้อยลงเอาจริงๆเข้าเนี่ยก็คือควรจะต้อง มาดูแลแล้วก็เปลี่ยนมาลงทุนในทองคำแต่ควรจะทำหลายปีมาแล้วนะรู้สึกว่าดูแล้วเหมือนกับแบงก์ชาติ ยัง เรียกว่าจะดำเนินการช้าไปหน่อย
ค่ะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่สายไปใช่ไหมคะอาจารย์แม้ว่าทองจะขึ้นมาจะกลับมาใกล้ ไฮเดิมอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะอีก50เหรียญจะ 3,500 แล้ว
ความเห็นส่วนตัวซึ่งอาจจะผิดนะและนี่ผมไม่ได้เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในการให้คำแนะนำในเรื่องของการลงทุนเนี่ย ผมคิดว่า โอกาสที่มันจะสถานการณ์มันจะบีบเนี่ยให้ประเทศใหญ่ๆเนี่ย โดยเฉพาะยิ่งสหรัฐเนี่ยกลับไปทำ QE อีกครั้งหนึ่งเนี่ยเพื่อจะเอาระบบ แบงค์ให้มันรอดเนี่ยนะฮะระบบตราสารหนี้พันธบัตร เอกชนเนี่ยให้มันรอดเนี่ยมีสูงมากเลย แล้วพอมันเกิดขึ้นอย่างนั้นเนี่ยนะมันก็จะกลายเป็นดอลลาร์เนี่ยมันจะเหมือนกับว่ายืนอยู่บนบันไดเลื่อนขาลงฮะ เบรกไม่อยู่มันก็จะไหลมันลงไปเรื่อย นะ มองในแง่นี้ มัน พอดอลลาร์ลงมันก็กลายเป็นทองคำนะมีโอกาสที่จะสูงขึ้นบางคนอาจจะบอกเลยบอกไม่ใช่เฉพาะทองคำอาจจะไปถึงบิตคอยน์อะไรต่างๆนี้ด้วย
Follow the money.